ค่ะ
เฮาอย่าไปซื้อหลายเฮาอย่าไปซื้อหลาย
ค่ะ
เฮาอย่าไปซื้อหลาย
ค่ะ
ซื้อจักปี๊บหนึ่งก็พอแล้ว ก็บอกว่าหินทับไว้ก็ออกคือเก่า
เอียงก็
หินทับไว้ก็ออกคือเก่า
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปทางฝ่ายกาฬสินธุ์ครับผม เพื่อว่าจะไปติดตามตัวเลขน้ำตาหยุดเนาะครับเนาะว่างวดก่อนถึงว่าสูตรตายุทธจะว่าเขาแต่ว่าเป็นความฝันตายุทธก็ยังบ่หลุดครับผม ความฝันเมื่อสุดท้ายที่ตายุทธบอกว่าฝันดีให้เจ็ดเก้าตรงๆเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วเราลองไปติดตามเมืองกับแอดมินของเฮาครับก็ขอขอบคุณขอบคุณช่องเจ๊ตังคนภูไทยเนาะจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขเด็ดๆจากตายุทธมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel ได้เบิ่งได้เห็นกันครับผม แต่ว่าก่อนเฮาที่จะไปนี่พอเที่ยงกาจะพาท่านผู้ชมไปฟังไปเบิ่ง ขอคิดดีๆจักหน่อยเนาะครับเนาะก่อนที่เฮาจะไปไปเลยครับไปฟังเบิ่งนำกันเลยครับท่านผู้ชม
พ่อช่วงนี้เป็นหยังก็เห็นหน้าเครียดๆแท้เครียดอยู่ตลอดเวลาแหม
บ่ฮู้จักคือกันช่วงนี้พอเที่ยงเป็นหยังคือบ่ค่อยมีโชคมีลาภนำหมู่เลย เฮ็ดจังได๋น้อยสิได้โชคได้ลาภคือหมู่เขาเจ้าแน่ฮะ
เป็นจังไดบ่มีดวงบ่มีโชคลาภนี่เลย
บ่บ่บ่มีเลยช่วงนี้รู้สึกว่าโชคบ่ค่อยดีเลยหรือว่าพอเที่ยงอยู่แต่ที่เดิมๆบ่เลยบ่มีโชคมีดวง
ข้าสันก็ลองเข้าไปเบิ่งอยู่ที่ใต้คลิปนี้ใต้ความคิดเห็นหนูปักหมุดไว้ให้
โอ้
มันจะมีโชคมีลาภอยู่ในนั้น
โอ้นี่แต่คลิปช่องสตาร์ดา channel นี่บ่
แม่น
โอ้ยลืมครับท่านผู้ชมลืมครับ พอเที่ยงเองก็ลืมครับลองเนาะครับท่านผู้ชมลองเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆเบิ่งเนาะเพื่อว่าเฮาอยู่ที่เดิมๆล่ะโชคดวงเฮาบ่ทันได้มาเนาะเฮาก็ลองไปเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆเพื่อเฮาจะได้โชคก้อนใหญ่ๆได้ดวงดีๆเนาะครับเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ดูอย่างมีสติเพราะว่าเฮาเฮ็ดแค่เป็นแนวทางนะครับผมแค่เป็นแนวทางเนาะเพื่อว่าท่านใดเปลี่ยนสถานที่เราอาจจะได้โชคก้อนใหญ่ๆก็เป็นไปได้เด้ครับท่านผู้ชม
อืมแล้วก็ท้ายนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่จะกดเข้าไปในลิงก์นะคะก็ฝากว่ามาจากช่อง Stada Channel นะคะท่านผู้ชม
บัดนี้แล้วพอเที่ยงสิได้โชคก้อนใหญ่เนาะ ครับผมท่านผู้ชมช่วงนี้ถ้าท่านไหนเขากดไปเบิ่งในลิงก์เนาะครับเนาะ แอดมินไอมันก็จะมีธูปเสี่ยงทายของไอ้ไข่เป็นตัวเลขที่มันจะออกหรือว่า มันมักจะเป็นตัวที่จะออกของงวดงวดนั่นครับผมให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเพื่อว่าได้เบิ่งเพื่อตัดสินใจ เอาไปเป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสุกูสุคนโอ้มื้อนี้คือแตกตุ่มๆแถววะเป็นจังไดเนาะถือเลขบ่ หิวแน่
ถือไปยูทูบ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้ก็เดินทางมาที่สวนยางพาราของคุณตายุทธละกะเลขาเพิ่นกับมานํค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิได้สัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่วันที่เท่าไหร่พ่อ
วันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนห้า
สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่าสิมาถามได้มื้อนี้ ว่ามีคนถือเลขบ่หวะ งวดบางหันงวดนี้ได้ไปยังสีนะคะอยากมาถามอันนี้แหละค่ะคุณพ่อ
โอ้
ค่ะถามอาจารย์ หยุดน้ำนี่ล่ะว่าเพิ่นสิปล่อยตัวเลขหรือยัง
ค่ะมื้อนี้เฮามาเห็นอาจารย์จ๊ะจ๊ะเด้อค่ะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมทุกช่องนะคะ จะได้เห็นอาจารย์เพิ่นเว้ามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ
งวดนี้จี งวดสิมานี่
ค่ะ ค่ะ
เขียนหน่อยแม่
เขียนได้ดิ
โอ้เลขาเขียนมันแล้ว
นั่นเขียนไปแล้ว
สองห้าแปด
ค่ะ
อืมสองห้า
ฟังอาจารย์
โอ้ได้
แปด
เพิ่นเว้าเด้อค่ะ
ตัวเลขแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออได้ตัวเลข
ตัวเลขตัวเลข
ค่ะ
แล้ว
เพราะว่าบอกเลขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บอกไปตั้งไหน
โอ้อยู่นิ่ง
คุณตางวดหน้ามันหวยมันออกวันที่เท่าใดครับ
โอ้ตัวนี้ละสองห้าแปดนี่
ครับ
เออ
ๆค่ะ
นี่
อ้าว
อาจารย์ยังยังไงเน้นห้าแปด
ครับ
อาจารย์ล่ะ
ค่ะ
เอออาจารย์ห้า
เออ
อ๋อ
แปดเอาเลขา
เออเออถูกต้อง
ค่ะอาจารย์เพิ่นอยากให้เน้นห้าแปดเด้อค่ะ
สามตัว
พี่น้องเบิ่งเอานะคะ
สามตัวก็ สองห้าแปด
สามตัวสองห้าแปดทีนี้
เออ
ค่ะ
จับคู่
จับพวกตัวนาคือเลขาจำแต่บ้านอาจารย์ยังไงให้เน้น
เน้นตัวใดค่ะ
ห้าแปดเอาดอกจันใส่ไว้เนี่ย
โอ
เออ้ ห้าแปดแปดห้าก็แล้วแล้วก็จบแล้วล่ะค่ะ
ใช่ดอกจันไว้ค่ะท่านผู้ชม ห้าแปดเนาะค่ะ
จับ
ตามรัก
ท่านผู้ชม
เลยสี่ประตู
ตามรัก ไปไม่กลับยิ่งตรง
ตามรักบ่
ตามรัก
ตามรักอาจารย์
เอาตามรักให้เอาแบบนั้นบ่ค่ะ
เท่านั้น
อันนี้เป็นตามรักของอาจารย์ซื่อๆได้ท่านผู้ชม
แต่ยาวขวยขวยกัน
ค่ะ
อีกละไว้อีกละ
ค่ะ
แสดงว่าอาจารย์เพิ่นมั่นใจนักเด้อค่ะ
มันใจห้าแปดนี่ละ
ท่านผู้ชมคะ
ครับ
ห้าแปดบ่ค่ะตายุทธ
จ้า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 ห้าแปดนี่ละ
อันแฟน
มันลงล็อกวันที่เลยบ่ครับ วันเลยแม่นบ่ครับ
ครับครับ ครับมันเป็นวันอังคารแม่นบ่
อ๋อวันอังคารนะครับ
ค่ะ
เออออกวันอังคาร
หวยออกวันอังคารมันได้เลขตัวนี้บ่ครับ
ได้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 ตัวนี้ละ
ครับ
ประมาณบ่ายตัวไหนบ่ายสามบ่ายสี่บ่
ไม่สามกว่า
เพราะจะเปิดประอบช่วงนั้นนะ
ค่ะ
ก็นี้ละ
แฟนค่ะแฟนช่องว่าจังสี่เด้อค่ะคุณตายุทธกะ
โอ้
ขอขอบคุณหลายๆเด้อสมสมมติว่าแอดมินมามื้อนี้เนาะมามื้อนี้ก็เคยเว้ากับเอ่อคุณตายุทธคุณพ่อถนอมว่าตัวเลขของเฮานี่ ที่แรกเอ่อคุณตายุทธบอกว่าอยากปล่อยใกล้ๆมือเนาะแอดมินกับแฟนคลับก็ได้คอมเมนต์แล้วก็เว้าว่าให้ปล่อยไว้มื้อนี้ถือว่าคุณตายุทธกับ
โอ้
เลขานี่ปล่อยเลขไว้ไว้ถูกใจ
ที่
ถูกใจแฟนคลับเด้อนี่บ่แม่นว่าว่าเด้แล้วก็อีกอย่างนึงคนที่เขาสิไป เสี่ยงโชคลาภนะ
โอ
สลากกินแบ่งอีหยังเขาเจ้าก็ดีใจเนาะ
้ ก็ตามรัก ตามรักก็มีธุระที่ไปทั้งอื่นอยู่
ค่ะ
แต่บ้านนี้มากันขอร้องก็เอาใช้ได้ก็สละมาก็ได้นั่นล่ะก็บ่ว่า
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ครับครับ
กัน
งวดงวด
โอ้ก็ขอขอบคุณคุณ
เออ
ลูกหลาน
ตาเด้อครับเด้อ
เออ
ขอลองหอมนะ
แบ่งปันโชคลาภนะครับเนาะ
ก็ลูกหลานน่ะขอร้องตามรักมันบ่ได้อยู่สิไปตั้งนาอยู่นะก็อ้าว
ค่ะ อันแอดก็ขอเว้านำอาจารย์เด้อค่ะเพราะว่าหยังบอกค่ะ
ก็ จ้าจ้าจ้า
เลขตัวนี้นะปล่อยมานะขอบอกขอถามนะคะ
ใจเลื่อนพร
เป็นเลขของอาจารย์ยุทธนะคะ ไม่ใช่เลขสำนักไหนนะที่ปล่อยวันนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมคะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ
อ่าก็จะมีสองห้าแปดแล้วก็สองห้าห้าสองแปดสองสองแปดนะคะ ท่านผู้ชมนะคะงวดที่จะมานี่
ก็บอกว่าหินทับไว้ก็ออกคือเก่า
อ๋
อิหยังก็
หินทับไว้ก็ออกคือเก่า
อ ค่ะ
งวดงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์อาจารย์ให้ตัวใดก็ฮะ อาจารย์เล่าให้ฟังแม่จำได้ยี่บอกงวดที่แล้วนั่น สามหกเก้า
สามหกเก้า
พิษแต้มหนึ่งเนาะ
ก็บ่ว่ากันว่ากัน
พิษแต้มหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าเลขฝันของอาจารย์เขา
เขา
แต่ว่ากะเพิ่นกับบ่บ่ว่าหยังเด้พิษแต้มหนึ่งเพิ่นก็บอกว่าให้มานำมันตามคือเก่าไหมค่ะ
ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คนก็ยังสิซื้อน้ำคือเก่า
ค่ะ
เขาติดใจอยู่นะ
เขาคือคนเล่นมันต้องเล่นให้เป็นแม่นบ่
เล่นเป็น
ขึ้นก็ได้ลงก็ได้
ผิดบางหันเขาบ่เสียใจเลย
แม่นบ่คุณพ่อ
แต่ก็พอน้อมพิษก็บ่เกินจังหวัดก็
เออบ่บ่พ่อสองงวด
ครับพิษก็บ่พ่อสองงวด
ผิดบ่พ่อสอง
งวดก็ต้องเข้าอีก
งวดนี้เขาแน่
ได้ยินว่าเลขาบอกว่าข่อยได้ขึ้นรถเด้อจะว่านะเลขาเว้าให้อัน
แต่ว่า
เจ้าไปบอกเขาไหม
เลเลขาไฟไฟกัวมันฟันหนัก
อืม
เดี๋ยวนี้มันสัมภาษณ์อยู่
ค่ะ
จะเกบอกกักยังแก้มันไม่ว่าล่ะก็เอาสั้นมากับผู้ฉลาดกับตีกลับ
เจ้าฝันนั่นมื้อนั้นเจ้าฝันเจ้ายังเว้าเห็นบ่
มันก็มีมารมาเอง
เจ็ดเก้าแม่นบ่พ่อ
ก็นี่เห็นคุยกัน
อันนี้เลขหกเก้าที่เลขสูตรหกเก้าสามหกเก้า
เออ
ฝันนั่นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
นั่นเห็นหมอก็
ก็ยังว่าเจ็ดเก้า
ค่ะ
พระนอกก็น้ำเจ็ดผู้เฒ่า
อันนี้ไอ้หยังเกาะ
เก้า
ไอ้หยังเกาะไอ้บ้านเลขที่สิบห้า
ที่มาพันโลกมัน
ขึ้นแต้มลงแต้ม
อันนี้ก็อย่าอย่าให้อาจารย์บอกว่าเอาตัวนั้นซะก็พยายามคิดเอาเอง
พิจารณาเอา
พิจารณา
นะคะท่านผู้ชม
ของมันนี่มันบ่มีหากแม่นบ่ล่ะก็ตัวนั้นล่ะอันนี้เพิ่นบอกก็คักก็มันก็บ่แม่นล่ะก็พยายามอันนั้นซะกันผู้ฉลาดก็เย็บถอยก็ได้การอยู่
อาจารย์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้
โอ้ยว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์หรือเก้าหาร
ฮะตัวไหนเกาะ
เก้าหารโอ้นั่น
นี่ไม่ยังเนาะเก่าหาว
ห้าห้าแปด
ห้าแปด
แปดห้าห้าแปดเราไปเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นมันตรงเด้ออาจารย์เพิ่น
มันมันตัวนี้นะ
ค่ะ
เพิ่นมั่นใจตัวนี้
แปดห้า
ห้าแปด
ห้าแปด
เพิ่นย้ำเพิ่นว่า
มั่นใจนี่คือห้าแปด
ก็ออกเพิ่นว่านะคะ
ตัวกันนี่เป็นแปด
แต่เลขามาสองหากันแล้วแต่มันพิจารณาเอง
ค่ะ
พิจารณา
สำหรับสำหรับ
เออ
ค่ะ
ค่ายเดียวกับอันนั้นคือเก่า
ความมักไขมัน
เออก็ถูกต้อง
ค่ะ
เฮาอย่าไปซื้อหลาย
แม่ค่ะ
ค่ะ
ซื้อจักปีบหนึ่งก็พอแล้ว
นะคะท่านผู้ชมอ่าซื้อจากปีบหนึ่งเอาสองปีบผู้ใดบ่
สองปีบมันก็หกปีบพุ่นเนาะเชื่อที่ถึงข้านนับเงินอย่าไปอันนั้น
แต่ว่าคุณตาหยุดคำนวณมาแล้วตรงเลขนี่เป๊ะแม่นบ่
เป๊ะ
ครับ
ตรงวันตรงหยังเรียบร้อย
ต้อง
แม่นบ่
ออกวันอังคารมัน
มาแต่เลขออกคนก็มาเอาเนาะมาปล่อยก็อยู่บ่ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
เออก็
เข้าเจ้ากันยังสิมาเอาคือเก่าอันตัวเขาเคยมาเอาเนาะ
มาละดิปล่อยไปเนี่ย
ปล่อยกับบ่เป็นหยังตัวนี้ถือ
อีหยังเกาะอีหยังเกาะ
เลย
พ่อยุทธว่าจังไดเกาะ
เออสองห้าแปดกันเขาเขาเขาไปเบิด
เขาไปสามตัวเลยบ่ครับ
เออว่ามีรถบ่มีหยัง
เต็มเต็มๆเลยมัน
ปกติหวยออกวันอังคารที่คุณตาหยุดแต่ที่คำนวณมาวันอังคารนี่แม่นย่ำบ่
โอ้ยว่ามันจังจังเสือกลังลิง
จังมันเสือกลังลิง ฟังเอาเด้อครับเด้อ
ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ
มันถือ
มันถือมันออกตรงๆแล้วนะ
มันเข้าตรงเป๊ะ
มันเข้าตรงๆ
กันบ่เชื่อไม่ใช่เอาลิ้นใส่อันนั้นไว้แล้วมันจังเลย
จักเปอร์เซ็นต์ก็พอคุณตายุทธจักเปอร์เซ็นต์ของคุณตายุทธ
ค่ะ
กันว่ากันว่าหน่อยมันบ่คือ
เท่าไหร่ล่ะ
พูดแล้ว
ล้านเด้อล้านเปอร์เซ็นต์
เอาล้านเปอร์เซ็นต์มาติ
กันร้อยมันขึ้นหน่อยเนาะ
เอาเว้าไม่บ่ได้ยินแฟนคลับบ่ได้ยินมีแต่คนอื่นเว้าเจ้าบ่เว้าก็เลยบ่ฮู้ว่าจักเปอร์เซ็นต์กันแน่
เอาก็เว้า
เขาเจ้าบ่ได้ยินเด้
อืมเว้าไหม
อันนี้ก็เสียใจนะจ้า เนาะ
ต้องการความมั่นใจค่ะท่านผู้ชมได้ยินค่ะอันขานอกอันฝ่ายสนับสนุนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์อันฝ่ายสนับสนุน
เออกันนั่นละก็ก็จะได้จะได้
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขของคุณตายุทธนะคะ ก็ขอสรุปนะคะ ว่าตัวเลขที่คุณตายุทธให้มานะคะสองห้าแปดสองห้าแปดนะคะแล้วก็โซเพิ่นว่าจับคู่ให้ก็จะมีสองห้าสองห้าสองแปดสองแปดแล้วก็ห้าแปดแล้วก็ห้อยต้องใส่ตัวหนึ่งด้วยนี่แปดห้าแม่นบ่ต้องมีตัวต้องอีกตัวหนึงตัวแปดห้าแม่นบ่
ก็ตี
อ๋อนะคะท่านผู้ชมอ่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตามนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรคิดคำนวณของคุณตานะคะให้แบบสดๆร้อนๆนะคะมื้อนี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยนี่นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่เขามาติดตามรับชมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้คุณตายุทธคุณพ่อถนอมนะคะถือพิษจะว่ากันเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่ผิดหรอก
ขึ้น ขึ้นแต้มลงแต้มบ่ว่ากันเนาะพอให้พิจารณาเอานะคะท่านผู้ชมขอให้สุขุสุขคนมีโชคลาภ
ครับผมท่านผู้ชมถึงว่างวดก่อนนี้เลขสูตรของตายุทธจะพลาด
นะคะ
แต่ว่าความฝันตายุทธก็เข้าตรงๆเนาะครับเนาะเจ็ดเก้าเนาะฉะนั้นแล้วงวดนี้เฮาก็ลองติดตามกันอีกเบิ่งครั้งหนึ่งครับอย่างตาถนอมบอกครับ ผมว่าเลขตายุทธนี่ผิดบ่เกินงวดหนึ่งครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงก็ขอให้ทุกท่านมั่นหมานกันสุขสุขคนไปละครับ โชคดีมีตังค์ใช้กันทุกๆคนนะครับ